ตำนานห้องเสื้อสยองขวัญ ความสยองในเงามืด หลากหลายเรื่องเล่า พร้อมวิเคราะห์คำทำนายฝัน และเลขเด็ดท้ายคลิป เรื่องที่หนึ่ง ห้องลองเสื้อหมายเลขหก ห้องเสื้อแห่งหนึ่งในห้างชื่อดังมีห้องลองเสื้อหมายเลขหก ที่พนักงานเล่ากันว่าห้ามให้ลูกค้าเข้าไปคนเดียวตอนใกล้ปิดร้าน เพราะเคยมีหญิงสาวคนหนึ่งลองชุดเจ้าสาวในห้องนี้แต่เธอกลับไม่เคยออกมา แม้พนักงานจะเคาะเรียกอย่างไรก็ไม่มีเสียงตอบก่อนจะเปิดเข้าไปดู ก็พบเพียงชุดเจ้าสาววางพาดอยู่บนพื้นไม่มีร่องรอยของเธอเลย ตั้งแต่นั้นมามีคนเจอเงาผู้หญิงยืนร้องไห้อยู่หน้ากระจกตอนกลางคืนและมักมีเสียงกระซิบเบาๆว่า หนูสวยไหมคะ เรื่องที่สอง ชุดกระโปรงมือสอง หญิงสาวคนหนึ่งไปเจอชุดกระโปรงลูกไม้โบราณในร้านขายเสื้อผ้ามือสอง เจ้าของร้านบอกว่าระวังให้ดีนะคะชุดนี้มีเจ้าของ แต่เธอคิดว่าเป็นแค่คำหลอกขายของเลยซื้อมา คืนนั้นเธอฝันเห็นผู้หญิงผมยาวยืนมองเธอที่ปลายเตียง สีหน้าโกรธจัดพร้อมพูดเสียงเย็นๆใส่ว่า อย่าใส่ของฉัน พอเธอตื่นขึ้นมาพบว่าชุดกระโปรงถูกแขวนอยู่ตรงปลายเตียง ทั้งที่เธอจำได้ว่าเก็บไว้ในตู้แน่นหนา เธอเอาชุดไปคืนในวันรุ่งขึ้นแต่เจ้าของร้านกลับพูดว่า ร้านเราปิดไปหลายเดือนแล้วนะคะ เรื่องที่สาม ตุ๊กตาหุ่นโชว์เสื้อผ้า ห้องเสื้อดีไซเนอร์แห่งหนึ่งใช้หุ่นโชว์เสื้อผ้าแบบเหมือนจริงมากๆ ชนิดที่มีรายละเอียดถึงเส้นเลือดบนผิวหนังแต่ไม่มีใครกล้าแตะมัน เพราะมีข่าวลือว่าหุ่นตัวนั้นไม่ได้ทำจากวัสดุธรรมดา แต่มันทำมาจากศพของหญิงสาวที่เคยเป็นนางแบบของร้าน มีพนักงานใหม่ลองเข้าไปจัดเสื้อผ้าตอนดึกแล้วได้ยินเสียงหายใจแผ่วเบาออกมาจากหุ่น พอหันไปมองก็เห็นว่ามันขยับคอช้าๆไปหาทางเธอ พร้อมกับเสียงกระซิบว่า ช่วยฉันด้วย ต่อไปเราก็มารับชมคำทำนายฝันของผู้ที่ฝันว่าซื้อเสื้อผ้ากันได้เลยค่ะ ฝันว่าซื้อเสื้อผ้าเป็นสัญญาณว่าคุณอาจกำลังจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ เช่นการงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เช่นการย้ายบ้านเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ที่ดีกว่า มีโอกาสได้ลาภลอยได้เงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด คนโสดอาจพบรักใหม่ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้น ควรระวังเรื่องสุขภาพเล็กน้อยจากความเครียดหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ และแล้วก็มาถึงเลขนำโชคของผู้ที่ฝันว่าซื้อเสื้อผ้า เลขนำโชคของคุณได้แก่ ห้า เก้า สอง เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ